นมัสการอาจารย์ พร้อมทั้งสามเณร แม่ขาวและแม่ชีเบิดทุกคน ข้าน้อยเองแม่สมดี มาจากบ้านแสนวัง เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน อายุหกสิบปี ข้าน้อยเองได้เข้ามาในศูนย์ปฏิบัติธรรม แห่งนี้ เพื่อมาศึกษาหำเฮียน หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าน้อยก็ได้เฮียนเกี่ยวกับ ภาวนา สมาธิ แล้วก็ ไตรลักษณ์ ในนั้นก็ เข้าใจ ได้ พอสมควร แต่ก็สิบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ลองอธิบายธรรมะที่ได้เรียนไปจักหมวดสองหมวด
จัง โดย
เอาตัวตัวที่เราเข้าใจฮะ
สมถะนี่ โดย คือภาวนานี่ก็มีสองหมวด คืออันที่หนึ่ง แม่นสมถะ สมถะคือ การฝึกอบรมจิต ให้ตั้งมั่น ในอารมณ์อันเดียว อันที่สองแม่นวิปัสสนา แม่นการฝึกอบรมปัญญา ให้เกิดให้รับรู้ ตามความเป็นจริง ของสภาวะ ธรรม อันที่สองแม่น สมาธิมีอยู่สามหมวด คือ หนึ่ง คณิกาสมาธิ คือสมาธิ ที่บ่แน่วแน่ เป็นสมาธิที่ แวบไปแวบมา บ่เป็นสมาธิที่มั่นคง อันที่สอง อุปจารสมาธิ แม่นสมาธิที่ จวนเจียนจะแน่วแน่ อันที่สามแม่นอัปปนาสมาธิ แม่นสมาธิที่ แน่วแน่ นุ่มนวลควรแก่การงาน ອັນທີສາມຄືໄຕລັກ ໄຕລັກນີ້ແມ່ນການທີ່ລັກສະນະສາມຢ່າງທີ່ເປັນໄປຕາມທຳມະຊາດທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນ ຄືໜຶ່ງ ອະນິດຈະຕາ ແມ່ນຄວາມບໍ່ທ່ຽງ ອັນທີສອງ ທຸກຂະຕາ ແມ່ນຄວາມເປັນທຸກ ອັນທີສາມ ແມ່ນອະນັດຕະຕາ ແມ່ນຄວາມບໍ່ມີຕົວຕົນ ທີ່ຂ້ານ້ອຍເຂົ້າໃຈ
เข้าใจภาวนาสอง
ໂດຍ
สมาธิสาม แล้วก็สามัญลักษณะสามก็คือไตรลักษณ์
ໂດຍ
มีหยังอยากฝากถึงเพื่อนนักปฏิบัติธรรมนำกันแหน่
ຂ້ານ້ອຍຂໍຝາກຄວາມຮັບຮູ້ແລະເຂົ້າໃຈທີ່ຂ້ານ້ອຍໄດ້ຮ່ຳຮຽນມາ ຕາມທີ່ຂ້ານ້ອຍເຂົ້າໃຈນີ້ໃຫ້ແກ່ໝູ່ນັກປະຕິບັດທຳທັງໝົດທັງມວນ ເຖິງແມ່ນຂ້ານ້ອຍຊິເຂົ້າໃຈໄດ້ນ້ອຍໃນສ່ວນຫຼັກທຳຄຳສອນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ ແຕ່ວ່າທີ່ຍັງເຫຼືອໃນໝວດທີ່ອາຈານໄດ້ພິມໃຫ້ຈັດໃຫ້ກໍຂໍໃຫ້ໝູ່ມວນນັກປະຕິບັດທຳທັງຫຼາຍທັງໝົດທັງມວນນີ້ຈື່ຈຳເອົາໃຫ້ມັນໄດ້ມັນໝົດ ໃຫ້ມີສະຕິສຳປະຊັນຍະຄົບຖ້ວນ ໃຫ້ໝູ່ມວນນັກປະຕິບັດທຳເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນໃຫ້ຈື່ຈຳເອົາຫຼັກທຳຄຳສອນນີ້ ເຖິງຂ້ານ້ອຍຊິໄດ້ນ້ອຍ ແຕ່ຂ້ານ້ອຍກໍຊິເອົາຕົວນ້ອຍນີ້ເມືອປະຕິບັດ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ຮັບຮູ້ແລະເຂົ້າໃຈໃນຫຼັກທຳຄຳສອນນີ້ ທ້າຍທີ່ສຸດນີ້ຂ້ານ້ອຍຂໍວິງວອນເອົາຄຸນພະສີລັດຕະນະໄຕ ແກ້ວສາມປະການ ຈົ່ງປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງ ຂໍໃຫ້ອາຈານຕີຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຂໍໃຫ້ເປັນຜູ້ຂົນຂວາຍໃນຫຼັກທຳຄຳສອນນີ້ ສອນອຸປາສົກອຸປາສິກາ ບໍລິສັດສີ່ ເຊິ່ງເປັນສາວົກຂອງພະພຸດທະເຈົ້ານີ້ ຂໍໃຫ້ອາຈານຈົ່ງນຳພາເຂົາໃຫ້ໄປຕະຫຼອດຮອດຝັ່ງ ໃຫ້ເຂົາເຖິງເປັນພະອະລິຍະບຸກຄົນບໍ່ຂັ້ນໃດຂັ້ນໜຶ່ງກໍຕາມ ແລະຂໍໃຫ້ອາຈານເອງຈົ່ງສຳເລັດໃນທຳທຸກດວງ ແລະຂໍໃຫ້ອາຈານຈົ່ງເຂົ້າພະນິບພານໃຫ້ໄດ້
เดี๋ยวอย่าฟ้าอยากเว้าอย่างถึงเพื่อนข้างวัดนี่นะเออที่เขาเปิดเพลงนี่ขอให้ปิดขอให้มอดก็บ่มอด
ສາທຸ โดย
ฝากถึงเพื่อนเนี่ยเผื่อเพื่อนจะได้ยิน
ข้าน้อยขอฝาก ความคิดความเห็นเกี่ยวกับ ประเพณีการทำบุญ ของประเพณีวัดบ้านเฮาและก็ ขอให้ เพื่อนที่ทำบุญร่วมกัน อยู่ในข้างบ้านข้างเฮือนในวัดวาศาสนาที่เป็นศาสนา ว่าพุทธคือกันนี่แหละเนาะแต่ว่ามันเป็นการทำบุญที่เฮ็ดตามประเพณีเล่าต่อกันมา ในนั้นมันเป็นบุญที่เอื้อแอบแฝงไปด้วยการมึนเมาเอาเหล้าเอายามาเป็นแบบอ้างอิงเอาหลักธรรมคำสอนมาใส่จังซั่นอยากเชิญชวน พุทธบริษัททุกคนให้มารับรู้และเข้าใจในหลักธรรมคำสอนเพราะมันเป็นธรรมแท้ธรรมจริงบ่แม่นแอบแฝงไปด้วยการกินเหล้ากินยาม่วนซื่นสนวนสนุกเฮฮาบ่แม่นอันนี้เป็นศาสตร์แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าจึงขอฝากคำ อัน อธิบายตัวนี้ให้แก่พุทธศาสนิกชนเมื่อทุกตนทุกคนให้เข้าใจนำกันด้วยเถิดสาธุ